แน่นอนครับวันนี้อยู่กับผมในธอร์ออโต้นะครับต้องมีรถสวยรถดีนะครับรถเด็ดๆแน่นอนนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่นะ Toyota Camry นะครับทะเบียน สี่สิบ นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไปชมรายละเอียดได้เลยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทธอร์ออโต้นะครับอยู่กันที่บริษัทธอร์ออโต้เหมือนเดิม นะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีรถ เข้ามาใหม่ นะครับก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบตอนนั้นรถยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วนะครับพร้อมส่งมอบเลย นะครับนะคันนี้คือ Toyota Camry นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับไมล์ เก้าหมื่น Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไมล์ เก้าหมื่น นะได้ทะเบียน สี่สิบ นะราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวไปดู detail คันนี้นะว่าคู่ควรไหมเหมาะสมไหมน่าใช้งานขนาดไหน นะครับคันนี้เดิมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นรถหน่วยงานเป็นรถนำขบวนนะครับประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะเลขไมล์ก็ เก้าหมื่น นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นตัว Camry โฉมก่อน All New เนาะจะเป็นโฉมปีตั้งแต่ปี สิบห้า จนถึง ปี สิบเจ็ด นะครับจนถึงปี สิบเจ็ด สิบแปด จะเป็นหน้านี้นะแต่ช่วงปี สิบแปด จะมีการเปลี่ยนโฉม นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นตัว สีโครเมียมนะครับตัดกับสีเทาแบบนี้นะครับตัวตัวด้านบนเนี่ยเป็นโครเมียมมีคิ้วฝากระโปรงนะครับแล้วตัวกระจังแล้วก็ตรงนี้เป็นเทาเมทัลลิก นะครับชิ้นนี้ก็เช่นกันนะครับจะไม่ใช่สีดำนะเป็นสีเทาเมทัลลิก นะครับตัดกับชุดโครเมียมแล้วก็กันชนหน้าที่เป็นสีดำนะครับด้านหน้าฝังเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับระบบส่องสว่างเป็นโปรเจคเตอร์เลน โปรเจคเตอร์เลนพร้อม bi-beam แอล อี ดี ตัวนี้ นะครับ นะคันนี้ต้องบอกว่ารถสวยมากนะครับรถสีดำดุดุทะเบียนสวยนะครับและเป็นรถหน่วยงานนะเรื่องรับประกันโครงสร้างตัวรถนะเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับและเครื่องยนต์และเกียร์เรามีให้หนึ่งปีเต็มๆนะครับกับบริการนี้นะครับบริการฉุกเฉินอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะถ้าใครสนใจอยากได้ Camry คันนี้ก็ชมคลิปนี้พร้อมกันนะจนจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคันนี้เป็นดิสสี่ล้อ นะเป็นดิสสี่ล้อ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยาง Ecopia นะครับเป็น Bridgestone Ecopia ขนาดยางก็จะเป็น สอง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ อาร์ สิบหก นะยางปี ยี่สิบ นะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับชุดกันชนแนบสนิทนะครับสีเดิมๆสีดำสวยๆกระจก Toyota แท้ทุกบานนะรอบคันหมดเลยนะนะครับ นะรอบคันเลยนะครับกระจกเป็น Toyota แท้แบบนี้ นะครับ คันนี้ก็ยังมีตัว ระบบ blind spot นะมาให้ด้วยนะครับเนาะอันนั้นเป็นระบบอำนวยความสะดวกความปลอดภัย นะครับแต่ดู body เต็มๆนะรถสีดำดูง่ายนะครับดูเนื้อสีนะครับว่าเสมอไหมนะสีดำคันนี้ผมบอกเลยว่าเนียนทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นประตู นะครับประตูหน้าหลังนะครับแล้วก็ดิสเบรกด้านหลัง นะครับตัวนี้เป็นดิสหลังเช่นกันยาง Bridgestone Ecopia ปี ยี่สิบ นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G นะเป็นระบบหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นะครับเป็นหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นะครับฝาท้าย นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับโลโก้ครบทุกจุดโลโก้ Camry โลโก้ Toyota โลโก้ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับแล้วก็โลโก้ ดี โฟร์ เอส ตัวนี้เป็นระบบหัวฉีดที่มี แปด หัวนั่นเองนะแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีให้ สี่ จุด นะมีให้ สี่ จุดไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วก็รีโมทเป็น Smart Keyless นะครับสามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทนี่ นะครับเปิดขึ้นเลยนะครับ เปิดขึ้นเลยแบบนี้นะครับอันนี้โครงสร้างตัวรถก็ต้องบอกว่าการันตีเนาะ นับตัวรถไม่มีตัดแต่งอยู่แล้วนะอันนั้นไม่อยากพูดนะที่อื่นพูดเยอะแล้วนะผมบอกเลยว่าตลอดอายุการใช้งานรับประกันไปเลยนะครับ นะช่องเก็บสัมภาระ นะด้านหลังกว้าง นะครับกว้างมากๆนะครับใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึงสามใบ นะซ้อนได้ด้วยนะที่จริงนะครับแล้วก็ พวก เครื่องมือยางอะไหล่นะก็จะมีบล็อกวางเหมือนเดิมที่เคยแจ้งไปนะครับแล้วก็ล้อแม็ก นะเป็นล้ออะไหล่นะรถหรูๆนะครับพวกล้ออะไหล่จะเป็นล้อแม็กหมดแล้ว นะครับโครงสร้างตัวรถด้านท้ายนะครับเดี๋ยวให้ชมนิดนึง นะ ดูตั้งแต่โคมไฟท้ายเลยโคมไฟแท้โรงงานนะครับจะเป็นอย่างนี้นะโกอิโตะอย่างนี้นะจะมีโลโก้อยู่แล้วก็โครงสร้างพวกเม็ดอาร์ค นะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้ก็เดิมๆเลย เห็นชัดๆนะโครงสร้างเดิมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีลฝาท้ายนะครับซีลแท้โรงงานนะกดเข้าหมดเลย นะครับหน้าหลังการันตีไม่มีโดนข้างเครื่องไม่โดนแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปชมห้องโดยสารคันนี้นะครับว่าข้างในจะหรูหราขนาดไหนและคันนี้ได้ข้างในที่เป็นโทนสีต้องบอกว่า เป็นสีเขาเรียกสีส้มอิฐแหละนะถ้าผมเวลาอธิบายลูกค้าผมก็จะอธิบายสีส้มนะมันเป็นสีที่ตัดกับสีดำแล้วมันลงตัวเวลามันอยู่ในรถ Camry เนี่ยมันดูหรู นะครับแล้วก็ดูแบบ ดูสุขุมนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่เป็นสีนี้ตัดกับสี belt แล้วก็พรมพื้นน่ะที่เป็นสีดำ นะครับนะซึ่งลงตัวมากๆนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนขนาดใหญ่แบบนี้ นะใหญ่มากนะฝานี้ก็เป็นลาย Kevlar นะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองจุด นะครับแบบนี้เลย นะแล้วก็ตรงนี้มีที่เก็บของไปด้านหลังนะครับสามารถเปิดปิดเก็บของได้ นะครับแอร์ด้านหลังนี้ให้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย นะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นตัวม่านหลังไฟฟ้า นะม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นม่านด้านข้างเป็นม่านนิรภัย นะจะมีแค่คู่กระจกหลัง นะครับ นะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูก่อน นี่นะครับ ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้าอย่างนี้เลยเลื่อนอย่างนี้เลยนะ นะครับ นะดูข้างในนะอย่างกว้างเลยนะระบบแอร์เป็น Dual Zone นะครับ เป็น Dual Zone ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะปรับไว้ยี่สิบเอ็ด นะฝั่งที่ผมนั่งปรับไว้ยี่สิบสามเป็น Dual Zone นะไล่ฝ้าหน้าหลังมีหมด นะบนอากาศในรถนะครับหรือว่าถ้าใครอยากใช้แอร์แบบเป็น single zone ก็ได้นะก็ปิดตัว Duo ตัวนี้แล้วแอร์มันก็จะเด้งมาเท่ากัน นะครับ ถ้าแบบว่าไม่ต้องการแยกถ้าใครเป็นคนขี้หนาวหรืออะไรอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็หน้าจอเป็น ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น soft close นะครับ power outlet ยู เอส บี นะครับที่วางแก้วน้ำมีให้ครบ นะครับใช้งานง่ายที่ขาดไม่ได้สำหรับ Camry เลยคือแท่น Wireless Charge ตัวนี้ นะครับ Wireless Charge นะครับสามารถเปิดปิดได้นะจะมีไฟแดงๆอยู่ตรงนี้ นะครับ นะคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ multifunction ทั้งซ้ายและขวา นะครับตัวนี้ควบคุมวิทยุตัวนี้ควบคุมหน้าจอตรงนี้ นะครับเลขไมล์ก็ เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบหก กิโล นะครับนะรถสวยๆนะครับมี cruise control นะมี cruise control ให้นะครับนี่ cruise control อยู่ตรงนี้ นะเปิดใช้ก็ on off ได้เลยนะกดแตะกดปิดอย่างนี้ นะครับ ไฟหน้าเปิดปิด auto นะไม่พอที่ปัดน้ำฝนเป็น automatic อีกนะครับเราแค่เลื่อนลงมาประมาณหนึ่งเลเวลกดปุ๊บ นะแล้วเราก็เลือกว่าจะให้ปัดเร็วปัดช้านะครับ นะเราไม่ต้องมาคอยพะวงนะเวลาฝนตก นะครับใช้งานง่าย ๆเลยนะครับ ตัวนี้เบาะสวยเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ แล้วก็มีระบบ traction control นะครับ กระจก blind spot นะครับ parking sensor นะมีครบเลย memory เบาะอีกสอง seat นะครับ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยนะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ที่เป็น สองจุดศูนย์ ลิตร นะครับ จริงๆ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรพอแล้วนะกับ Camry นะครับ ผมว่าขุมกำลังเหลือแล้วนะครับกับ Camry คันนี้ นะ แล้วเป็นระบบหัวฉีดตัวใหม่ที่เป็น ดี โฟร์ เอส ซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ เท่าที่ทำได้นะประมาณ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้นะครับนะโครงสร้างตัวรถนะครับ เดิมๆเนาะเพราะว่าหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับไม่ได้เคยแกะ เพราะฉะนั้นก็แสดงให้ถึงว่าฝากระโปรงเนี้ยก็เดิม นะครับ เบ้าหัวโช้คตรงนี้นะก็จะมีพวกช่วงเม็ดอาร์ค นะครับอยู่ นะครับ แล้วก็โครงสร้างข้างล่างตรงนี้ นะครับ เดิมหมดเลยนะไม่มีตัดแต่งทุกอย่างเนียนกริบ นะครับ เนาะฝาครอบวาล์วเครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับฝาครอบวาล์วไม่มีเปิด นะครับอันนี้เป็นฝาครอบวาล์วเดิม นะครับไม่มีซีลอะไรปิ้นๆออกมานะแบตเตอรี่เป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้ง นะครับเป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้งเพราะว่าตัวนี้เติมน้ำกลั่นได้ แล้วตรงนี้ก็มีตาไฟเอาไว้ดู นะครับ นะเบ้าหัวโช้คฝั่งนู้นก็เดิมๆนะครับ Camry คันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยลงตัวจริงๆนะ คือ สิ่งที่ท่านจะได้จากรถคันนี้ในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งเลยนะได้สี่ตัวรถสีตัวรถ ราคาตัวรถที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป นะครับเราได้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการคือรถพวกนี้ประวัติเข้าศูนย์ตลอด นะครับ ทุกระยะ นะครับสี่ได้ทะเบียน ได้ทะเบียน สี่สิบ คันนี้ไป นะครับและสำคัญคือตอนนี้ยังว่างอยู่ถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของก็รีบโทรเข้ามานำเบอร์นะครับ หรือว่า ไลน์ แอดได้เลย นะครับอยากมาทดลองขับก็มาได้ที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ตรงข้ามบิ๊กซีนั่นเองนะครับแล้วพบกันนะกับพวกเราธอร์ออโต้นะวันนี้ผมเนทธอร์ออโต้กับ Camry สวยๆคันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ